ก็คือ ตัดสินใจที่จะเป็นแคนดิเดตเองเลย
ครับ
คือรอบนี้เนี่ยเซอร์ไพรส์นะ คือบางคนอาจจะครหามาตลอดเอ๊ะเป็นรัฐมนตรีได้ไหมอะไรไงใช่ไหม
คือ ครับใช่ครับ
กระทั่งสมัยรัฐบาลเศรษฐาหนึ่ง
ครับ
เหมือนกับว่าสุดท้ายก็ไม่ได้ส่ง
ครับไม่ครับผมเนี่ย เป็นรัฐมนตรีทุกรัฐบาล
อืม
ฮะ รัฐบาลที่ ท่านพลเอกประยุทธ์เป็นนายกผมก็เป็นรัฐมนตรี
อืมอืม
นะครับทั้งที่ตอนนั้นเนี่ยส่งคุณอัคราพรหมเผ่าเป็นนะไม่ใช่ผมนะแต่ด้วยเหตุผลบางอย่างที่ผมต้องมาเป็น
อืม อืม
เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ให้มาเป็นผมไม่ใช่อยากเป็นนะตอนนั้น
สมัยนั้นคือพลังประชารัฐ
ใช่ครับ
อืม
พอกลับมา นายกเศรษฐามาผมก็มาเป็นรัฐมนตรีตัวจริง
อืม
นะครับโดยพลังประชารัฐส่งผมไป
เออเออ
ฮะ
อ๋อใช่พอรัฐบาลเศรษฐาเป็น
ครับมาตอนสมัยคุณ
รัฐบาลแพทองธาร
ครับคือตอนนั้นเนี่ยพอท่านเศรษฐาโดนนะครับผมก็ต้องรู้ตัวเองว่าอย่าไปสร้างภาระเขาผมไม่เป็นเองนะไม่ใช่ผมอยากเป็นแล้วผมไม่ได้เป็น
อ๋อไม่ต้องส่งชื่อผมไปตรวจสอบ
ผมไปบอก เอาเรื่องตรงๆผมไปบอก
V1 ใช่ไหม
ถูกต้องครับบอกว่าผมไม่เป็น
บอกคุณทักษิณน่ะ
ผมไม่อยากเป็นภาระของน้อง พูดแค่นี้ครับ
ยืนยันลูกผู้ชาย
ยืนยันลูกประชา
ไม่ได้มีใครเข้ามาขอบอกให้อย่าเป็นเลย
ไม่มีครับผมบอกว่าถ้ามันมีนายกเศรษฐาโดนอย่างนี้แล้วเนี่ยผมก็อยากจะให้มันรัฐบาลเพื่อไทยอยู่ครบเทอมผมไม่เป็นภาระ อันนี้เนี่ยแม้แต่อาจารย์ชูศักดิ์ยังมาจับเดินมาจับมือผมว่าผู้กองสุภาพบุรุษมาก
เพราะฉะนั้นยืนยันผมไม่เป็นเอง
ใช่ครับ
ไม่มีกระบวนการที่จะไปตรวจตอนนั้นแล้วไม่ผ่านเนี่ยไม่จริงเพราะจริงๆมันก็พิสูจน์ในเวลาต่อมาว่าไม่จริงแหละเพราะว่ารัฐบาลอนุทินก็ผ่านเนี่ย
ครับ ครับ
ถูกไหม
กว่าจะผ่านนะครับ คือเราต้องแยกว่าผมเนี่ยศาล รัฐธรรมนูญตัดสินผมแล้วในเรื่องบางอย่างที่ผม
เรื่องเขตอำนาจ
ครับก็ไม่ใช่เขตอำนาจว่าผมไม่ผิดตามมาตราอะไรแต่เรื่องหมวดจริยธรรมเนี่ยเป็นหน้าที่ของปปช.
อืมอืม อืม
ซึ่งปปช.จะต้องรับผิดชอบเรื่องนี้
อืม
ก็ต้องถามความเห็นของปปช.ปปช.ตอบมาละเอียดยิบคืออะไร
ปปช.ตอบแล้ว
ตอบครับ ผมก็มีหนังสือตัวนี้ด้วยครับ
เอามาให้ดูบ้างไหม
เดี๋ยววันหลังส่งให้พิยุทธครับ
เอาเป็นว่าปปช.บอกไม่เป็นปัญหา
ไม่มีปัญหาไม่
ไม่มีประเด็นเรื่องเข้าข่ายผิดจริยธรรมอะไร
ครับใช่ครับ
แม้จะเคยมีคดีความที่เราลากเอาตอนต้นในต่างประเทศก็เถอะ
ใช่ครับใช่ครับใช่
ปปช.ตอบแล้ว
ตอบแล้วครับ
ไม่งั้นจะผ่านได้ยังไง
ถูกต้องครับไม่งั้นท่านอนุทินจะมาเสี่ยงกับผมได้ยังไงครับ
อืมอืม
คือเราต้องเข้าใจว่ากฎหมายเนี่ยนะครับเขาระบุชัดเจนในรัฐธรรมนูญว่าหน้าที่ในเรื่องของหมวดจริยธรรม เป็นหน้าที่ใครต้องรับผิดชอบต้องถามหน่วยงานไหน
อืม อืม
คนที่จะเข้าเป็นรัฐมนตรีชุดของท่านอนุทินเนี่ย
อืม
กองละเอียดยิบ ครับ
กองละเอียดยิบ
ครับ
เพราะฉะนั้นนี้ยืนยันถึงมีความมั่นใจ คิดจะเป็นนายกจริงใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยพิยุทธครับ มันต้องยอมรับความเป็นจริงนะครับว่า
อืม
พรรคการเมืองในเวลานี้มันสู้กันอยู่3พรรคพรรคใหญ่
น้ำเงินส้มแดง
ใช่ครับ ซึ่ง ตัวเราเองเนี่ยถือเป็นพรรคน้องใหม่ นะครับ เราที่จะสามารถไปถึงเป้าหมายที่เป็นนายกโดยเป็นพรรคแกนนำในจัดตั้งรัฐบาลได้ไหม ต้องยอมรับความจริงว่ามันเป็นไปไม่ได้
ทันทีเป็นไปไม่ได้แต่อนาคตไม่รู้นะถ้าเกิดมันหลุดกันไปทีละคนทีคนสมมุตินะ
ใช่ ไม่รู้ เพียงแต่พรรคเราเนี่ยโดยผมเนี่ย คือเจตนาจริงๆคือขอเป็นส่วนหนึ่งของสภาที่เป็นเสียงตัวแทนเสียงของพี่น้องคนฐานราก
ก็แปลว่าที่เสนอไปเนี่ยในทางปฏิบัติใครก็รู้เป็นไปไม่ได้หรอก
ครับ
เขาแข่งกัน3ขั้วเนี่ย
ครับ
แต่ก็ประกาศความชัดเจนอย่างนั้น
เขาประกาศความชัดเจนว่าถ้ามีโอกาสก็จะเป็นถูกต้องไหมครับ แต่ว่าผมเนี่ยเจตนาจริงๆเนี่ยกับอาจารย์แหม่มเอาตรงๆคุยกับหัวหน้าคุยกับท่านพี่ป๊อปท่านนาวากาศดิว่าเราขอเป็นตัวแทนเพียงแค่ 10-15% นะครับ ของพี่น้องประชาชนคนฐานรากโดยเฉพาะภาคการเกษตรเข้าไปมีไปอยู่ในสภาหรือเข้ามาเป็นส่วนร่วมในรัฐบาลอย่างน้อยเป็นปากเป็นเสียงพี่ชุดจะสังเกตเห็นว่าเวลาเรื่องความเดือดร้อนพี่น้องคนฐานรากเนี่ย ที่มาบุกมาทำนวดหรือกระทรวงต่างๆเนี่ยส่วนใหญ่คนไปแก้ปัญหาคือ
มักจะ ส่งคุณธรรมนัสไปเคลียร์
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นมีความยืนยันว่าอันนี้คือการประกาศจุดยืนแต่ในความปฏิบัติเนี่ยตั้งแต่เลือกตั้งครั้งแรกมันคงไม่มีทางอยู่แล้ว
ครับ นั่นมันเราจะหนึ่งคือเราจะได้150 160อย่างที่พรรคบางพรรคเขาคาดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เราต้องรู้ตัวเองดิครับ
ได้เท่าไหร่
คือผมขอเป็นส่วนหนึ่ง
นี่เพิ่งจะติดโพลครั้งแรกเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ ผมก็
แต่ก็น้อยนะ
คือ
ไม่ติดโพลมาตลอดเลยเนี่ยแต่ว่าในการวิเคราะห์ผมถึงบอกว่าให้เป็น5พรรคหลักไง
ครับ ครับ คืออย่างนี้พี่ยุทธครับสสในสภาเนี่ยทั้งหมด500ผมมองแค่ว่าขอเพียง 10-15% เท่านั้นพอ เราจะเป็นเสียงตัวแทนของพี่น้องประชาชนคนฐานราก
50 ถึง 75 คน
ก็ 10-15% ประมาณนั้น ถ้า10คนก็50ถ้า 10% ก็50
15 คนก็75% ก็75
ครับคือเราขอเป็นตัวเสียงของตัวแทนพี่น้องประชาชนจริงๆที่เข้าไปต่อสู้ในสิ่งที่เราทำอยู่แล้วและเราจะสานต่อและทำให้ดี
รอบนี้นี่ลุยเองเป็นครั้งแรก
ครับ
ถูกไหม
ครับ
ที่ผ่านมาอยู่กับพลเอกประวิตร
ครับ
พูดกันตรงๆเนี่ย
คืออยู่พรรคพลังประชารัฐก็ต้องคือ ส่วนใหญ่ก็ผมเป็นคนทำทั้งนั้น การเลือกตั้ง
ใช่หรอ
มาสมัยแรกปี2562เนี่ยผมได้รับมอบหมายให้ดูแล17จังหวัดภาคเหนือนะครับ แล้วตอนนั้น17จังหวัดภาคเหนือได้สสเขต25คนนะ ผมนี่จับไมค์ปราศัยครั้งแรกในชีวิตเลย ทั่วทุก17จังหวัดนะครับ อันปี66เนี่ยเลือกตั้งปี66ผมเป็นเลขาพรรคนะ
ใช่
นั้นยุทธศาสตร์พรรคการปราศัยพรรคก็สังเกตผมไปทุกเวที นะครับการวางคน บุคคลบุคลากรในการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งเป็นคนของผมทั้งนั้น
กำลังบอกว่าผลงานพลังประชารัฐคือคำหลักประกัน
ก็ไม่งั้นใช่ครับไม่งั้นคนเวลาผมย้ายมาอยู่กล้าทำทำไมตามผมเต็มเขาคนพวกนี้คือผมสร้างมากับมือ ไม่ใช่เอาไปเอาเงินเอาทองให้เขานะครับ
หมายถึงมีอดีตสสกี่คนเนี่ยจริงๆ
อดีตสสตอนนี้เนี่ยเฉพาะของที่มาจากพลังประชารัฐเนี่ย22 คน
22จะมาเรื่อยๆนี่
ครับที่ตอนหลังก็มาเรื่อยๆส่วนใหญ่ก็มาอยู่กับผมเกือบทั้งนั้น นะครับไม่มากับผมก็อีกสัก5 คนก็ไปอยู่ครับ ภูมิใจไทยเท่านั้นเอง
มีสักเท่าไหร่อดีตสส
อดีตสสทั้งหมดทุกพรรคมารวมกับผมเนี่ยประมาณ50กับ60
50กว่าเกือบ60
ครับ
ถูกไหม
ครับ
อาจจะได้หรือไม่ได้เดี๋ยวรอดู
ก็พวกนี้ถือว่าเป็นกลุ่มเกรด A
เกรด A
ครับ คือในสนามการเลือกตั้งที่ผ่านมาพวกนี้ไม่ใช่ขอโทษนะพี่น้องกลุ่มนี้เขาผ่านการสนามเลือกตั้งมาตลอดแล้วเขาไม่เคยสอบตก
มีไม่มีกระแสพรรคไหมหรือว่าในชนบทยืนยันว่ามี
คือพี่ยุทธครับผมอยู่กับคนฐานรากงั้นคนฐานรากเนี่ย ผมได้กระแสจากคนฐานรากถ้าโพไปถามคนฐานรากจริงๆก็จะรู้ว่าคืออะไรโดยว่ากลุ่มพี่น้องเกษตรกร นะครับกลุ่มพี่น้องครูที่ผมกำลังปรับโครงสร้างหนี้ครูให้เขาเนี่ยปรับในเรื่องของวินัยฐานะของเขาเนี่ยซึ่งมันยากซึ่งตอนนี้เราคำเป็นนโยบายใหม่สำหรับครูเนี่ยครับ ที่เหลือราชการ
พอไปดูกระทรวงไหนมีนโยบายเรื่องนั้นเลยนะ
ใช่ครับ
เกษตรก็มีเกษตร
ครับ
ศึกษามามี ท่องเที่ยวก็มีนโยบายท่องเที่ยว
ใช่ครับ
ถูกไหม
ใช่ครับ
ก็แปลว่าถ้ารัฐบาลก็จะขอดูแลตรงนี้ประมาณนั้นงั้นใช่ไหม
คือจริงๆแล้วเนี่ยเราถนัดเรื่องพวกนี้มากกว่า อย่างเรื่องพม.เนี่ยตอนนี้น้องชายเป็นรัฐมนตรีอยู่ แล้วก็มีอดีตรัฐมนตรีคือพี่ปิ๊ก
ปวีณาหงสกุล
ที่เคยเป็นอดีตรัฐมนตรีพม.มาก่อน นะครับภาคการท่องเที่ยวพี่ปิ๊กก็เคยอยู่ภาคการท่องเที่ยวมาก่อนนะครับคือสิ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องของคนฐานรากผู้ด้อยโอกาสที่เราอยากจะดูแล
อาจจะไม่มีกระแส
คือกระแสกับคนกลุ่ม คนฐานราก
เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นอยู่ณขณะนี้
ครับ
อีกประมาณ9วันจะถึงวันเลือกตั้งแล้วมีความมั่นใจ
ผมมีความมั่นใจหลังจากที่ผมปราศัยมาหลายๆจังหวัดนะครับผมมั่นใจว่าจังหวัดที่ผมไปคือจังหวัดกลุ่มเป้าหมายของผม
อ๋อที่ไปเห็นนี่คือเลือกไปกลุ่มเป้าหมายไม่ไปสเปซสปา
ไม่ไปสเปซสปาครับ ถ้าจะไปบุรีรัมย์จะไปทำไมครับ ครับจะไป จังหวัดที่มันเป็นไปไม่ได้นี่จะไปทำไมครับแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราไม่รักคนบุรีรัมย์นะแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเองเราส่งตัวแทนของเราไปแล้วนะครับ
ก็ให้ต่อสู้ไปแต่นั้นเป็นเมืองหลวงเขา
ครับใช่ครับ ครับ
ไม่มีใครมาทุ่มเทอยู่ที่พะเยาเหมือนกัน
คืออย่างผม
มีเหมือนกันนะพะเยาก็มีคนพยายามจะตีนะ
คือคนที่จะตีเนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติการเมืองพยายามจะตีแต่ว่า มันต้องดูโครงสร้างของพะเยาที่ผมสร้างอะไรมานะครับ ผู้ใหญ่บ้านกำนัน นายกอบตสอบตสท มันเป็นคนฐานของผมหมดอะคุณจะไปทำอะไร
โอ้มีความเชื่อมั่นมากให้รอดูวันที่8
ครับผม
เมื่อปิดหีบแล้วจะได้รู้ของจริงเป็นยังไง
ใช่ครับ
ถูกไหม